บุญยังนางเมืองไฟบ่
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสู่หมองสู่บอนกราบสบายดี
น่าบอกพร้อมได้หนิ
มาเบิ่งมาผมมาพ้อกันพ่อแม่พี่น้อง
บ่นาง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอิ้นมาแบ่งนะ
อยู่ที่บ้านแม่น้องเดือนมื้อนี้
ท่านได้ไปก็ยังได้ไปลามังคุด
น้าบอกบ่ได้ไปบ่
บุญนบ่มื้ออื่นได้
นะบอกบ่ได้ไปเนาะไปยัง
นบ่มื้ออื่นดอกมื้อนบ่
อืม
อืม
พี่ไผ่ก็โทรมามื้อนี้เพิ่นว่าใส่มึงลงมาเด้อลงมาเด้อกูขางัว
โอ้อันนี้สิเป็น
ลงนะจากกูสิไปนำ
เนื้อหมูพ่อแม่พี่น้อง
ไปก็ไป ไปไปก็ไป
เอาเอาไปนำเด้อลงหาเสี่ยวก่อน
ไปบ่อึดดอกก่อนตูด
เออสิโทรหาเสี่ยวก่อนว่าแนวน่ะ
แล้วก็อ้อยก็มามื้อไปอันไปเด้อร้อยมื้ออื่นไปเด้อ
เผื่อกูมาจะส่งเครื่องว่าสิบ่
เพิ่นมา เพิ่นมาอวยโลด
เฮิงบ่วะมา
เพิ่นฮ้องบอก
มาแล้วบ่
น้องมวยบ่อยากไปน้ำเพิ่นบ่
พอแล้วเรามาแล้ว
มาแล้ว
คือ
ไปผู้เดียวไปอยู่คันเอาบ่คนไปบ่อยากไปนำปานใด
ฮะ
ห่วงบ่
อิหยังเกาะ
ฉันได้มาไว
อืมบ่ได้มาไวดอก
จักน้ำเพิ่น
เขาก็โอ้กินน่ะเต็มที่อันเฮือน่ะผู้สาวไส้น่ะมักม่วน
เพิ่น เออเพิ่นเห็นเพิ่นถามเราตลอดดอก
กูกับเสี่ยวก็สิบ่ไปเมาอยู่หั่นบ่เนาะ
เฮือนนั่น
ไป
ผู้อันที่ว่าให้มาเอิ้นแม่น้องเดือนไปมื้อนั้นน่ะบ่
เออ
ไป
อ้าว
เอาไส้
เพิ่นเห็นเพิ่นถามตลอดดอก
เมื่องานเป็นไง
เรารู้จักเบิดลูกอีพ่อใหญ่นะอ้อมอันแหลกับสร้างหากบ่จักว่าอีใดคือแหลอีใดคือสร้างหากบ่จักว่าอีแหลอีสร้าง
ยายก็มาเบิ่งลูกๆหลานๆเฮ็ดเวียกพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะมื้อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
แต่เราก็ต้องกินอีน่ะเด้นะ
แม่น
มื้ออื่นนี่ก็
ผูกแขนส่ง
ผูกแขนพ่อแม่พี่น้องพ่อน้องเดือนเพิ่นสิไป
ส่งเคย
เกาหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เคย
แขนส่งพ่อน้องเดือนไปทำงานอยู่เกาหลี
เพิ่นสิไปเฮ็ดงานเฮ็ดการพุ่นอยู่เกาหลีพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง
เว้าก็เว้าบ่สุดว่าผู้แค้นส่งหอยส่งเมื่อมันอยู่บ่ได้วะ
เพลงคือว่า
ผูกแขนส่งไปทำงาน
แต่แล้วว่าหายกันสิดอก
ให้กันผู้แค้นส่งถือว่าดีเติบแล้วเนาะ
ดีเติบแล้ว
ผูกแขน
เอามาลายแท้
ส่ง
เออครัว
อิหยังส่งอิหยังก็
เบิ่ง มือเอื้อนไปมาประตู
ให้ให้ให้โชคให้ลาภ
มื้อนี้นะว่า
ก่อนไปก็ผูกคอต่อแขนพ่อแม่พี่น้องขอพรจาก
พ่อแม่เฒ่าแม่เฒ่า
อัน พ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุผู้สุคนแหละก็จั่งใดมันอันนี้มันก็เป็นประเพณีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ถือว่าเราก็อยากให้มันดีหั้นแหละ ไปนั่นไปนี่เราก็อยากผูกคอต่อแขนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
มึงว่ากับกูโทรนัดเสี่ยวไว้ก่อนมื้ออื่นบันทึกไปบอกเสียงซี่เขาให้กูทำบุญอย่าขาดเด้อแต่ตูกูมีหมากเรือลาย
เฮ็ดโลดแป้งเอ้ยแผ่ยังค่ะ
มีบ่แม่ยืมแหน่
มาทางด้านนี้ก็ต่อให้พี่น้องทางด้านพ่อน้องเดือนก็พู้นแหละจับไก่ให้พี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
อันนี้สิเป็นว่าครีมน้อยพ่อพี่น้อง
ซอยหมูแล้วก็มาคั่วไก่ต่อพี่น้อง ไก่ห้าโตพี่น้องเอ้ยหมูสี่โล ผูกแขนพ่อน้องเดือนมื้ออื่นพี่น้อง
ข่าวจนมื้อ แต่เว้นเว้น
ไก่สี่ที่ ไก่หก ไก่หาโล
ไก่ควันตัวหนึ่ง
ไก่หกเคยไก่ควาน ไก่นะหาโลได้แล้ว ไก่ควาน
โอ้ยอันนี้ก็สิประมาณอยู่ฮอดแล้วบ่สองทุ่ม
เออประมาณทุ่มกว่า ฮอดสองทุ่ม
หมูก็สิเฮ็ดเมนูลาบพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไก่สิเฮ็ดเมนูต้มเปื่อยอะไรเนาะพี่น้องเปื่อยบ่เปื่อยก็ แห่น <laughs> แห่นเอาเลยพี่น้องเอ้ย
เพื่อเพราะว่าต้องเบิดคืน
<laughs> มื้อเช้ามาอุ่นต่อ
บ่เปื่อยก็บ่เปื่อยแห้งปานใดนะแบบพอดีกินง่าย
ไก่ส่ำนี้พอดี
ไปพอดี
พอดีบ่หยาบบ่อันนั้นเกินไป
สาว
เขาไล่หมู
เอาไม่ไก่สาว กี่พอเรื่องอะไรแต่ไก่พวกพัง ค่ะสายย่านได้กับเห็ดกินจะเถื่อ
เบิ่งน้องเด้อเดือนเอ้ย
เดี๋ยวไปมันเฮ็ดจังซี่บ่เพิ่น ลง ฟาง เฮ็ดพกฟางขายเบิด ขายซื้อหัวอาหาร
ไข่ไก่พอแต่หัวอาหารบ่ ถ้าว่าเลี้ยงหลายนี่
ที่จะเลี้ยงแตนอยู่เดียวนี่
ถ้าว่าเลี้ยงหลายนี่ได้ขายก็คือสิพอได้ใช้อยู่พี่น้องไก่น่ะเนาะ
อืม อัน สามขีดพันไข่มันน่ะ หลายนะ
ไผหับซื้อ
อือ
ไผหับซื้อ
มีไปหาซื้อเขาเจ้าขาย กันเขาอยากได้เขากะ ซื้อเอาสาม สามขีดพัน
เฮาอยากซื้อมากินนะ
ถึงมาพอ
สี่ห้า
อืม
โอ้โหแม่แล้วขายขายเลย
โตมันน่ะกะเลาะ ไปไปซื้อไปใช้เพื่อนนี่แหละ คนซื้อกับ เขาก็ขายบ่แพง แม่ว่าหน้าเราว่าสิขาย ขีดเก้าบาทตังโม แม่มาขายค่ะมันไข่ขาย
เอาลงโลด สิเฮ็ดหยังอะต้มฮะเออเอาลงโลด
อื มันไข่เบิด บ่แล้วมันไข่มันได้ไข่มาแล้วแล้วก็ตีปลายมันไข่มันก็ขายเราขายไข่ไม่ไข่มันก็บ่ไข่มันก็อยาก
ขายไม่ไข่แล้ว บ่ได้แล้วมันไข่ทีหนึ่งมันก็ตาย
มันบ่แซ่บ บ่ตายได้
ฮะ
บ่ตาย
เอาเบิ่งใน YouTube ที่เจ้าไข่แรกแล้วก็ตายเขาจะว่าข้าวขายออก
บ่ บ่ตาย
เว้าเรื่อง
คันไปขายไข่มันโตมันบ่ไข่ให้ก็ซื้อ
อาชีพพี่น้อง สิหาอาชีพใส่ตัวเองพี่น้องเอ้ย
ถ้าก็ต้องการนั่นกินไข่มัน
เลี้ยงตั๊กแตนก็ได้พี่น้องเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่แล้วแต่เนาะความคิด
แป๊บเดี๋ยวกินไข่ เหมือน ไก่อัน ตั๊กแตนแบบในอันฝั่งไทยเหมือนจัก
แต่นี่คือตะเต้นหมูนี่
แม่นอลีเออ
อัน
บ่แล้วไข่มันแพงได้เพชร
แพงและไข่นะ
ไข่มันแพงแล้วเขาจะว่า
สาม
มันไข่แล้วเขาจะขายโตมันน่ะ
บ่แม่นไข่มันขายโต เขาเอาไข่มันครั้งแรกแล้วเขาเอาไข่มันสิเขาสิเขา เขาก็เมียนบ่แล้วก็เมียนแกทำหนึ่งอีก บัดนี้เขาเขาได้พอพันธุ์แล้วเขาก็ให้มันไข่เขาก็ขายไข่อันกับโตมันไข่ค่าโตนั่น คันบ่ไข่ค่าโตมันบ่แซ่บ ไผก็สิอยากซื้อบัดนี้
มันว้าวบ่
มันว้าวซื้อมากินเบิ่งมันบ่แซ่บเราอ่ะ แมวหน้านั่น มันได้ถามเขาแหละเขาว่าขายขายแบบเขาทำได้เรียก เออ แล้วเครื่องไข่พร้อม เครื่องตัวผู้ตัวแม่
น้ำได้หล่นแล้วบ่นะคะมันหล่นแล้วเด้
เครื่องตัวผู้ตัวแม่ขายปนกัน เขาขายอยู่เดียวนี่ ก็วันซื้อมากินมื้อนะ
ซื้อ ซื้อตัวแม่ก็ตัวผู้มาเลี้ยงให้มันไข่เองได้นะใครก็จะไปซื้อไข่ไปตั้ง
บ่ได้ให้มันตายได้เพลง
บ่ได้ ซื้อคือสิมากินนี่แหละ
บ่ได้บ่ได้โตกับเขาเบิ่งกันใน YouTube นะ
ซื้อมาไข่เลย
กูต้องพูดต้องเขาเบิ่งใน YouTube
เป็นหยังลูก
อัน
ตั้งแต่นั้นมันออกมาหลายแฮะ
เขาเจ้าขายหลายได้บ้านอัน
ขีดละพันบาทกิโลละหมื่น
recipe แล้วไม่ได้ recipe
เด้เลือดนี่
แม่นสามขีดพันบาท
เลือดนี่ก็สิต้มใส่กันบ่เลือดนี่
อ่ามันคนละ พันกันผู้จัก
บ่พันเดียวแหละเขาลงขายเอาเสือนะเขาก็จะได้หลายเขาลงขายหลาย
ตัวได้สิปิ้งนะตับบ่หรือไต
ของพ่อใหญ่
บอนเขา บอนเขาเรียกประจันนะบ้านอันเขาอันขาวดำนี่เจ้าจะคูเพื่อน
ของพ่อใหญ่โพ อันนำลูกเราเราเอาลูกเรามาเลี้ยงพันบาทผู้ใดเราขับเอานำเขาอยู่ซื้อโลละพัน
อย่าแล้วบ่ไหว
เขามาส่ง เขาขีดละพันเขามาส่งแค่ปากซองเด้ เขาก็พูดว่า
ไปแบบนี้ไปเป็นตัวแบบโต
อืม
ไปซื้อ คือแล้วมัน แล้วคนก็อยาก ไข่ก็มีไข่มันปังกับมี เฮ้ยขายตอก
แล้วพี่น้องน้องมวยก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย
ไอ้ตอกนี่ก็ขายทั้งไข่พ่อทั้งถุงที่ญี่ปุ่นมาฟังนะคะ
ก่อนสิลาคลิปก็ถามบ่ควรก่อนจะถ่ายตอนนั้นได้จักนาทีก็สามบ่
เอาไว้ มันคืออาหารเด็ก
แสดงว่ายังบ่ฮอด <laughs> น้องมวยสิว่าพี่น้องลาคลิปก่อนพี่น้องยังบ่ทันได้ฮอดนาทีนะเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางในพี่น้อง น้องแป้งเพิ่นก็ ทำหน้าที่ต้มพี่น้องเอ้ย หม้อตัวนี้สิแม่นต้มไก่ควันพี่น้องหม้อตัวนี้ ต้มไก่ สิย่อแขกคนนั่นแหละเนาะเว้าคนหลายอยู่ป่ะ
มาแล้ว อืมก็ไล่เติบอยู่
ภาพเดี๋ยวก็เหลือซาบะ
แม่นบ่แม่นเว้าเรื่องชาวบ้าน ชาวบ้านตะกะแตนไปเบิ่งมาแล้ว
อัน
เว้าคนเกือบหมดบ้านเลยเนาะพี่น้อง ผูกแขนธรรมดาพี่น้องเอ้ย
แม่ได้ยินเข้าใจผิดว่าแม่เป็นเรา
หมดบ้านกับบ้านบ้านใหญ่แหละพี่น้องเอ้ยก็บ่หลายปานใดดอกจกเอาหั้นแหละเนาะ
ยกเอาบอกแต่ ไปว่าซั่นซะกูได้บ่ฮอดบ่เทิงจ้ะ อย่าว่ากันผูกน้อยๆเอาเนาะ ผูกก็มันแล้ว คนไก่เนี่ยมันกิน
แต่พี่น้องน้องมวยก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี